สวัสดีค่ะ พบกับเอ็มนะคะ พบกับ MRDD วันนี้เอ็มพามาชมรถ หลุดจองนะ คันนี้จัดให้เลยนะคะ กับรถ Mitsubishi ค่ะ ท่านใดมองหารถ Mitsubishi ยกสูง ตัวนี้เป็นไททันยกสูงนะคะ เป็นไททันพัทเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลเกียร์ธรรมดานะคะ รถยนต์ปี 2022 เดี๋ยววันนี้ราคาพิเศษรอบคันกันหน่อยค่ะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าตัวใหม่เลยนะคะ ไฟ LED ไฟ Daylight สวยๆ แบบนี้เลย โอ้โห น้องๆ รถยุโรปเลยนะคะ คันนี้พิเศษจริงๆ รถยกสูงมาแล้วนะคะ ยกสูงมาแล้วเรียบร้อย โอ้โห ไปสวนไปนาไปไร่ตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะ โอ้ เลขไมล์นะ น้องๆ ป้ายแดงจริง ๆนะคะ แทบเป็นรถโชว์เลยนะอ่ะพี่ตะก้องมาเลยค่ะ ด้านหลังกันหน่อยด้านหลัง พาชมด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นไททันพลัสนะคะ ขึ้นเขาลงห้วยได้หมดเลยค่ะ เป็นตัวดีเซลเครื่องยนต์ 2.4 GT จัดไปมีกล้องหลังด้วยนะคะ นี่ชัดๆเลยนะ แต่เอ็มค่อยพาชมด้านในนะคะ เดี๋ยวเอ็มเปิดฝาท้ายให้ดู น้องๆ ป้ายแดงจริง ๆ ค่ะคันนี้ ไม่มีถอดนะคะ ไม่มีแกะทุกอย่างเดิมๆหมดเลย มีแม็กไลเนอร์เรียบร้อย แม็กไลเนอร์ของ Mitsubishi Motor แล้วนะคะไป อ่ะอยากพาชมเลขไมล์จัดมาเลยค่ะ วันนี้แคบๆนิดนึงนะคะ รถเยอะมากเข้ามาอีกเยอะเลยวันนี้ มาเอ็มพาชมเลขไมล์ค่ะ โอ้ต้องเหยียบบันไดขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงกันเลย ระบบ push start สบายๆอย่างนี้ เลขไมล์แท้สวยๆ เลขที่ออก โอ้โห 010872 เฮ้ย นี่มันรถ มัน test drive รถโชว์เลยนะเนี่ย ภายในโอ้โห ครบจัดเต็มจริง ๆ นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ครบวงจรแบบนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ได้หมดเลยเชื่อมต่อ YouTube JOOX Spotify ฟังวิทยุ ฟังซีดี ฟังอะไรได้หมดเลยจัดไปนะคะ มาเป็นแบบรุ่นเกียร์ 6 speed แบบนี้นะคะ กุญแจนะคะ ครบ 2 ดอก ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือครบ ม่านบังแดด ยังไม่แกะภายใน โอ้ ทุกอย่างเดิมหมด อ่ะ ราคาแล้ว ราคาพิเศษแบบนี้ลดราคาเกือบล้าน เฉียดล้านเลยจัดให้วันนี้นะคะ กับรถ Mitsubishi Triton Plus Cab แบบนี้เลขไมล์10,000จัดให้วันนี้พิเศษ 549,000 บาท ฟังไม่ผิด 549,000 บาทนะคะ รถยนต์ปี 2022 อ่ะดูยางหน่อย พี่ตากล้องพาเราดูยางหน่อย เมื่อกี้ไม่ได้พาดูยางนะคะ มาดูยางกันใหม่ ๆ เลยของ Bridgestone นะคะ ตรงนี้ สัปดาห์ที่ 22 ค่ะ ปี 2022 ใช้ได้กันอีกยาวๆเลยนะคะ ดอกยางก็ลึก 3-4 ปีสบายๆ จัดไปวันนี้ 549,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยอ่ะ ราคานี้ซื้อสดนะลูกค้าบอกซื้อสดได้ไหมเอ็มได้เลย ราคานี้รวม VAT แล้วไม่บวก VAT เพิ่ม 7%แถมอีก warranty เครื่องเกียร์และยังมีตัวแถมของเขาเลยมิตซูบิชิไปเลยอีก 5 ปีจัดเต็มแบบนี้ที่นี่เลยรถดีเด็ดออโต้นะคะ ปักหมุดเลยค่ะ อยู่ที่สี่แยกคลองขุดถนนเทพารักษ์ค่ะ ติดธนาคารกรุงเทพนะคะ จังหวัดสมุทรปราการมาไม่ถูก add ไลน์โทรสอบถามเอ็มได้เลยค่ะ อยากดูรูปอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ เหลือคันเดียวแล้วหลุดจองคันเดียวมาก่อนเป็นเจ้าของก่อนเลขไมล์หมื่นเดียวย้ำราคา 549,000 บาทนะคะ โอเค อยากดูตรงไหนก็ แจ้งเอ็มได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ